ปัญหาของคนทำบ้านเช่าอีกหนึ่งอย่างครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
นี่คือแชทของผู้เช่านะครับ ก็คือขอโทษนะคะ พอดีเราเลิกกับแฟนแล้วจะแจ้งย้ายออกประมาณวันที่ 1 นะคะ เงินประกันยึดไว้ได้เลยกับเงินค่าเช่าล่วงหน้ายึดได้เลยประมาณนี้นะครับ
นี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะครับที่สำหรับคนที่ปล่อยบ้านเช่า หรือว่าปล่อยห้องเช่าต่างๆ ที่เจอก็คือผู้เช่านะครับออกก่อนกำหนดสัญญานะครับ นี่ก็คือ ลูกค้านะครับก็ขอเช่าอยู่ในราคา 10,000 นะครับต่อเดือนเป็นทาวน์เฮาส์เนาะเช่าอยู่กับแฟนนะครับ และทีนี้บอกว่าเลิกกันกับแฟนก็เลยจะขอย้ายออกนะครับเพิ่งเช่าประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะขอย้ายออกแล้วก็ให้เราริบมัดจำหรือว่าเงินค่าจ่ายล่วงหน้าได้เลยนะครับ ก็ หน้าที่ของเราก็คือนะฮะก็คือต้องไปตรวจเช็คตรวจสอบสภาพบ้านว่ามีการชำรุดเสียหายหรือเปล่านะครับ แล้วก็พยายามโพสต์หาผู้เช่าใหม่ให้ไวที่สุดนะครับ นี่ก็คือถ้าใครที่กำลังปล่อยเช่าก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องการเงินไว้ด้วยว่า เกิดผู้เช่าออกแล้วมันห้องว่างสัก1 เดือน 2 เดือนอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมีเงิน เช่นเราผ่อนธนาคารเดือนละ 8,000 เราก็ต้องมีเงินกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางคน ได้เงินค่าเช่ามาก็เอาไปใช้หมด เงินเดือนตัวเองก็เอาไปใช้หมดอะไรเงี้ยนะครับ เผื่อมันมีปัญหาที่ เร่งด่วนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแก้ไขไม่ได้ ก็จะแก้ไขยากนะครับ อย่างนี้ลูกค้าก็เพิ่งบอกมาไม่กี่วันนะครับ แล้วผมก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เปิดหน้าร้านเกษตรอยู่ต่างจังหวัดก็ยังงงๆอยู่ว่าจะอย่างไรนะครับ จะไปตรวจหน้างานอย่างไรนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าทุกท่านที่กำลังทำบ้านเช่านะครับ ก็ ระมัดระวังแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับ ก็คือการเงินไว้นะครับ เวลาที่คนเช่าเขาออกกระทันหัน หรือบางทีเขาหนีไปเฉยๆ หรือเขาทำลายข้าวของนะครับ เราก็ต้องการเงินไว้นะครับ เพื่อเอาไป บางทีเขาอาจจะทำลายข้าวของแล้วก็ทำสีบ้านเสียหาย แล้วก็ต้องมีเงินไว้ส่วนหนึ่งไว้สำหรับจ่ายค่างวดธนาคาร แล้วก็การรีโนเวทการซ่อมแซม การตกแต่ง แล้วก็การซื้อของเข้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกผู้เช่าให้ดี เนี่ยก็ลูกค้าก็น่ารักนะครับ ก็เป็นผู้ชายกับผู้หญิงที่แต่งตัวดีนะครับ ก็อยู่เป็นเด็กในเมืองนะครับ ก็น่ารักนะครับ ก็ เข้าใจกฎกติกาอย่างดีนะครับ ก็ยังไม่ได้ตรวจสภาพบ้าน แต่ยังไงก็ต้องไปตรวจนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านที่มีบ้านเช่านะครับ สวัสดีครับ